เอ่อวันเนี้ย วันนี้ มีคนจะมาเที่ยวเมืองกาญ อันนี้ยิ่งเยอะใหญ่ จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยเป็นที่เป้าหมาย ว่า ตอนแรกสองบ่อ ตรงไหนไม่ดีก็ ในช่วงนี้ต้อง เนี่ยตรงนี้ก็เหมือนกันเส้นทางทางเรียบ
จะเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งครั้ง
วันนี้รถเลย
ราคาถูกเกินไปมาใช้นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะมีรูปแบบและก็วัสดุที่ไม่ได้คุณภาพ และหากใช้หมวกไปได้ระยะหนึ่งแล้ว เริ่มมีสภาพที่ชำรุด หรือมีอายุใช้งานนานกว่า สาม ปีขึ้นไป ควรเปลี่ยนหมวกนิรภัยใบใหม่นะครับ เพราะว่าถ้ายังฝืนใช้อยู่แล้วก็เมื่อตอนหลังเกิดอุบัติเหตุผู้ขับขี่หรือว่าผู้ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ จะได้รับบาดเจ็บ
ระวังรถเหยียบตีนนะครับ
ตอนนี้ทำถนนให้ คืนพื้นที่ถนน ตรงที่ซ่อมก็ซ่อมเรียบร้อยแล้วผมไม่บอกที่ไหนทำเรียบร้อยหมดแล้วในกรณีที่มีโครงการก่อสร้างก็รีบคืนถนนให้พื้นที่ไปก่อนหลังจากงานสงกรานต์ค่อยมาก่อสร้างครับเรื่องถนนทางอันนี้การเครื่องหมายการจราจรทำเรียบร้อยหมดแล้ว รวมทั้งเจ้าที่รับผิดชอบบนท้องถนนตั้งแต่ตำรวจทหาร หน่วยงานสาธารณสุขหน่วยงานต่างๆเนี่ยก็บูรณาการบูรณาการร่วมกันการการจุดทั้งจุดตรวจจุดบริการ ทั้งระดับ